จะสูตไทยเนแสนสนาอนนง้ที่ผ่าี่สองกล่องะกรงสามินกดองกลงหาชิ้นอันนอจะิ้ที่ผาชิ้ลองกองคาวอีกนะฮะเขาค่อยหมดแล้วเขาอยากเขาคอเองนี่ก็ว่า รุกหายใจได้ดิยัว่าหาสีดหายใจสีสหากหาอยากเดียวอ่าเลยป้าสาวนี่คือสีไลแล้วเนาะนักเคยเ่โอ้รายเลยนี่โหลังเดยตอนนี้สาเจอ้เจษาอีดีไดู้่ด้วี่ีอ๋อแล้วหาาุอะไแปลดีอันบ่ ของมาแต่เด็กนะมันเป็นซิมีเน้อันนี้กองอะไรเด็กยเจนงพาีซีเพิ่มฝายเพอฝาย ซซฟเทียลายเนาเมือนี่เนาะเทียไลท์หลายสอนอาซีฟมันวะซีฟมางซีฟโอเคโอ้ยใหม่จำกาปีโอเคขนาด

ีข้แข็งบอายแต่มาแข็งเนี่ยนะจะได้เอาสีแดงมาแขงไปใช้ไหจะได้เอาสีแดงมาแขงไปใช้โอ้ยเป็นนเดียวเดียวหาสิพันไนี่อเดีดก้องเท่าไหร่จะหาสีเปิด แสดงว่าได้ถือเยอะเอาข้าวอีตูน้องไปใส่ก็เอาข uh, so uh, ้วอีตูน้องไปใส่ใส่แกงเห็ดอะไรอ่ะะไรอะไวีตูข้าตูนี่ตของเขาหลงถามเลได้อะไรตัวนี้เหรอสีสิมหามตัวหนึ่งซีซิมห ตอาไปได้มาอใส่ตามตัวไหนต้องหาสิบพันางบ่ตัวไหนฮะลูกเนสหาลูกนึงของเชนาโอ้ถามมันลก

ช้อนโรตช้หนึ่งเจ็ดบาโช้อนรเข้อยน้มัจับอยู่ช้อนนงตัวเองปรมานัใช้ถืออนหน้าเจ๋งของชิฟฟ่าชิฟใช่ละคะทมันม่านท่านได้มเด้มันต้อย้ของต้อยได้ประมาเออตัวนี้ท่านก็มันขนาดมันซกมันจะเอาจะได้มเขีันมาด้ ใช่นะามาเทมน้ำหอดจะไรเราแทมตัวนี้ตัวใ้าแหยงมุ้ยเหรอว่าไม่ถาวเบิศเลยมันดุเงี้ยนะเอามาตันน้นในเนตตี้สิซื่อน้ำจงหาพระ ปันนี้เนี่ยเอ้เยสุดดีเลยอหาพลาดเลยใส่ขาหนึ่งเลยเปิดเลยะขอบใจต <c oughs> ายติดอยย่าง เมนือบและนึกว่าเอาตัวนบ่สีดะเนเนอีดน่ยแน้ก่เอปเปลี่ยนโลซ่าหาค่ะ่ายคือมันดูหูม่วงใหญ่แกลบแดง อันาร้นอัรเจ้ากบทันได้กินหอยจะซ้อเมื่อไหร่พ่อวะแหละป่าจะซอกผมมาแล้วกบข่นโตโคตรเองอัตซุกบมฮะแมวกูอยากินซุกอันนี้โบราณอ่บ้านบ้านได้หนีได้ทุ่กเอานีตีแต่ว่ามันเอาได้ สองโลเด้อกายเราก็จักยังใส่ดหมวกอย่างนี้ฝนมันตก มันเหลืองจะซือ้อหไปลเอาไปบ่มนะน้ำไม่เดีอมาใหญ่นะนีอตน้ในี้ก <c oughs> งไปนี่เพี่ <c oughs> จะไรเพง <c oughs> ไปกินมดตานไม่สุก โอ้โหต้องอ้องเลือกน้องลือกบ้านแต่ไม่ได้กับใจนนอยใโดดดันเอาหนีเอาไม่อยากกินหมักกัน không có đây nè. không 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 ตับแยบขมตัวเดี๋ยวกอนเต๋อเหี้ดเลยออกมาสิบพันวาง